เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์เราแรงๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอมเมนต์คนอื่นน่ารักน่ารักด้วย ก็พยายามบอกเขาครับว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย แต่บางทีคอมเมนต์ก็แรงเหลือเกิน ก็อยากจะบอกคอมเมนต์ด้วยว่าบางทีก็เบาๆหน่อย บางทีมันรุนแรงเนาะ หรือว่า มันควรจะมี limit นิดนึงครับการที่เราคอมเมนต์ใคร เขาเจอประจำอะครับเขาก็คงมีการตัดพ้ออะไรเงี้ยบ้างแล้ว อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ การที่มันมีคอมเมนต์แรงๆบางทีเขาก็อาจจะแบบเอาเก็บไปคิดมากได้
มาที่
แต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าน้องเขาเครียดนะ test ทุกวันติดทุกวัน แต่มันมาหลับวันนี้
เออ
แต่มันก็กลับมาครับก็โชคดีครับที่เขาหายงอนแล้วเขาก็ผมก็พาเขาไปได้ครับ
moment ตอนแรกตกใจไหมพี่โอที่แบบว่า
ตกใจมากครับเพราะว่าอยู่กลางทางด่วน คนเต็มไปหมดเลย ถ้าไม่ได้จริงๆ ผมก็เตรียมรถสไลด์ไว้แล้วสไลด์ไปที่งานเลยท่านี้เขาไม่ได้เข็นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเสียชื่อ คือตาติดตาติด สงสารครับบางทีแต่ผมก็สงสารตัวเองด้วย แล้วก็สงสารคนรอบข้างด้วย แต่ก็คือเราใจเรารักไงครับผม ก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าน้องเขาเครียดนะ
เพราะช่วงนี้เขาโดนแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีใจ
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเหรอ
คอมเมนต์โซเชียลอ่ะ
ก็พยายามบอกเขาครับว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย แต่บางทีคอมเมนต์ก็แรงเหลือเกิน ก็อยากจะบอกคอมเมนต์ด้วยว่าบางทีก็เบาๆหน่อย
บอกคนที่คอมเมนต์มาเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีการคอมเมนต์มัน บางทีมันรุนแรงเนาะ หรือว่า มันควรจะมี limit นิดนึงครับการที่เราคอมเมนต์ใคร
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์เราแรงๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอมเมนต์คนอื่นน่ารักน่ารักด้วย เขาเจอประจำอะครับเขาก็คงมีการตัดพ้ออะไรเงี้ยบ้างแล้ว เขาทำงานเยอะมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้เขามีแบรนด์ของเขาด้วยนะครับ แบรนด์เสื้อของเขาแบรนด์กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาก็คงอาจจะ งานเยอะครับ แล้วก็อาจจะเครียดด้วยอะไรเงี้ย
สิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจกลับมาได้
กำลังใจก็คือไปซื้อกระเป๋าเขาแล้วก็ไปอุดหนุนเสื้อเขาอ่ะอันเนี้ยจะดีมาก ก็จริงๆน้องเป็นคนสบายๆง่ายๆครับก็แบบเราไปเที่ยวกันแบบหรือไปดูหนังอะไรเงี้ยก็ happy แล้วครับ
เขาเป็นคนที่ซีเรียสกับสิ่งเหล่านี้นานแค่ไหนครับพี่โอ
ซีเรียสกับพวกคอมเมนต์เหรอ
กับคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ผมว่านานแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็มีคนที่แบบว่าคอยคอมเมนต์แบบในเชิงลบอะไรเงี้ย ผมว่าก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้
แต่มันก็มีแบบว่าหลายๆคนชมว่าก่อนหน้านี้เขาจะเจอเขาโดนดราม่าหนักมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับคนมาชมเขาว่าเออเหมาะสม แบบว่าคู่ควรแล้วอะไรอย่างนี้
เขามาการันตีให้ คุณค่าที่คุณคู่ควร
อ๋อครับ ครับผม ก็อย่างที่โอบอกครับน้องก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็แบบงานเขาก็เยอะด้วยช่วงนี้เขาก็ทำหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย การที่มันมีคอมเมนต์แรงๆบางทีเขาก็อาจจะแบบเอาเก็บไปคิดมากได้เขาเครียดนะครับเขาก็มีเศร้าจริง ๆ แหละ
คอมเมนต์สนุกปากแบบนี้พี่จันจิคิดว่าอยากจะใช้ กฎหมายเลยตัดสิน
น้องก็คงไม่ถึงยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกมั้งครับแต่ว่าก็โอก็แค่ถ้าโอเป็นในฐานะที่ผมแบบเป็นห่วงน้องเขาเนอะก็อยากจะบอกให้แบบถ้าแบบใครที่คอมเมนต์ก็อยากให้แบบ มี limit นิดนึงหรือว่าแบบเรียกว่าอะไรอะครับคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง
ขับรถไปร่วมงานด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเขา request มาหรือว่ายังไง
ก็เป็นแผนที่เราวางแผนกันไว้อยู่แล้วครับแล้วก็พอดีไปผมก็เลยมีหน้าที่ต้องเอารถไปเข้าฉากครับของงานแต่งแม่แอนครับ แต่ว่ารถมันดื้อครับมันดื้อนิดนึงครับมันก็ดับอยู่กลางทางด่วนครับโอ้ก็พยายาม สตาร์ทเขาอะไรเงี้ยครับแล้วสักพักเหมือนเขาตื่นครับเขากลับมา
อ๋อตอนนี้เขาใจเย็นอยู่
เขาหลับไปเลยครับเขาหลับไปเลยผมก็เลยพยายามปลุกเขาปลุกคุยกับเขามานะลูกงานแต่งแม่แอนลูกอย่าเสียหน้านะลูก ผมก็สตาร์ทไม่ติด
โมเมนต์
ย้อนกลับไปนั่นคือแม่แอน request มาว่าอยากให้ไปอยู่ในซีนนั้นหรือว่าโอ้บอกว่าถ้ามันมีอันนี้เข้าไปมันจะดูแบบ
ก็ช่วยกันด้วยครับก็อยากจะเอาไปให้แม่แอนด้วยครับแล้วก็แม่แอนก็ชอบคันนี้อะไรเงี้ยครับ
งาน
test ทุกวันติดทุกวัน แต่มันมาหลับวันนี้แต่มันก็กลับมาครับก็โชคดีครับที่เขาหายงอนแล้วเขาก็ผมก็พาเขาไปได้ครับ
เออ moment ตอนแรกตกใจไหมพี่โอที่แบบว่า
ตกใจมากครับเพราะว่าอยู่กลางทางด่วนคนเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วมันเปิดประทุนด้วย
เปิดประทุนด้วยครับไม่รู้เลยครับไม่รู้เขาเป็นไรครับครับผม ตอนแรกผมอยู่คนเดียวครับน้องจันจิไม่อยู่ครับ
อ่า
ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับพยายามคุยกับเขานั่นแหละครับดูเช็คอะไรเขามีอะไรรั่วไหมอะไรเงี้ย
แบบเขาสิ
ทันครับทันครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขับอยู่ครับ ครับผม มันเป็นเรื่องปกติของโอ้ยแล้วครับการที่เขารถเก่าเขางอนหรือว่าเขาเสียอะไรเงี้ยครับก็หาวิธีแก้ครับถ้าไม่ได้จริงๆผมก็เตรียมรถสไลด์ไว้แล้วสไลด์ไปที่งานเลย
เออ
ครับ
เออทำไมเราถึงตัดสินใจขับไปพี่โอทำไมเราแบบว่าไม่เอาถอยหลังรถสไลด์ไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาเราตัวจริงอะเราต้องขับสิ
เออ เออ
เราสไลด์ไม่ได้
เออ
ก็แต่เกือบสไลด์แล้ว
ก็ได้เดินทางมาหา
เดินทางมาหาซื้อกาแฟมาให้ครับ
แล้วก็นั่งในรถกำลังใจให้ด้วยกันเหรอ
ใช่ครับก็นั่งใจร่มๆนะอะไรเงี้ยครับ
แต่แดดมันร้อนนะ
แดดร้อนครับ
เออจริงๆมันมี moment เคยมะที่ให้จันจิลงช่วยเข็นมันเคยมีใช่ไหม
มีครับมีครับ
ครั้งนี้เขาได้เข็นไหมคะ
คันนี้เขาไม่ได้เข็นนะครับ
โอ้ยเสียดาย
ครับผมเดี๋ยวเสียชื่อคือตาติด
อ่า
สงสารครับบางทีแต่ผมก็สงสารตัวเองด้วยแล้วก็สงสารคนรอบข้างด้วยครับผมแต่ก็คือเราใจเรารักไงมันเป็นเสน่ห์ครับครับผมตอนมันพัง เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะพังตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีอารมณ์เสียไหมโอ้หรือว่ามองโลกในแง่ดีตลอดเลยว่าเดี๋ยวมันก็มา
คือ ผมก็พยายามซ่อมครับตอนนั้นก็โทรหาช่างอะไรเงี้ยครับก็ดึงสายดึงมั่วไปหมดครับดึงออกมาเอ๊ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรใส่กลับไม่ถูก
ดีแค่ไหนคะที่พี่จันจิพร้อมที่จะ ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
คือบางทีก็ไม่อยากให้เขามาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมัน
แต่ชุดที่ไปร่วมงานมันดูไม่เอื้อกับอยู่บนทางด่วนทั้งคู่เลยเนอะ
โอ้โหครับ <laughs> มันเต็มที่เลยครับใส่สูทอะไรเงี้ยครับ
มันใช้เวลานานมาบนทางด่วนที่กว่ามันจะติดอ่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครับผม
โอ้ แล้วตอนนั้นมีแผนสำรองอ่ะ
ตอนนั้นมีคนแถวแถวทางด่วนครับน่ารักมากเขาก็เดินมาแบบ เข็นกระตุกได้ไหมพี่ผมบอกกระตุกไม่ได้เขาก็เลยเอากล่องมาเขียนว่ารถเสียอะไรเงี้ยมาวางไว้บนหลังรถให้โออะไรเงี้ยน่ารักมาก
ไปเนาะพี่เนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ใต้ทางด่วนตรงนั้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้พี่จะเสร็จเลยไม่เข็นครับวันนั้นไม่ได้เข็นนะครับ
เข็ดหมายถึงเข็ดกับรถเก่า
อ๋อเข็ด <laughs> ไม่เข็ดครับ
แม้เสียงรอบข้างจะบอกเราว่า
พอเหอะแต่เราไม่พอโอ้งานบรรยากาศงานแต่งของแม่แอนก็ดีมากๆนะครับมีแบบเหล่าศิลปินมี เด็กๆใน ที่เป็นสนิทกันในวงการมากันเยอะมากครับก็แบบมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานที่แบบอบอุ่นน่ารักมากครับจริงๆครับผมก็น้องก็ได้ดอกไม้ครับแต่น้องไม่ได้ได้โดยตรงอีกคนนึงได้แล้วเขาเอามายัดมือน้อง
ยัดมือน้องเหรออ๋อกลัวน้องจะเสียตำแหน่งกับการที่มือเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เขาได้ฉายานี้มาตั้งหลายปีแล้ว
ใช่ครับก็เลยก็ต้องตำแหน่งต้องคงอยู่
ไม่มีการแบบปฏิเสธบ้างหรอแบบว่าขอโทษยามาเดี๋ยว
ผมกำลังดูรถอยู่รถจะกลับบ้านได้ไหม น้องเขาก็ไปรับดอกไม้ผมก็ไปดูรถต่อ
รับแล้วก็ยืนรอ standby รอเพื่อจะถ่ายรูปรวมกับแม่แอน
รอว่าเอ๊ะเดี๋ยวจบงานเราต้องกลับบ้านให้ได้นะอะไรเงี้ยครับ
แต่ตอนนั้นคนในงานก็แซวกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินไหมตอนนั้น
ผมกำลังซ่อมรถอยู่
อ๋อ
ใช่
พอรู้ตอนหลัง
มารู้ตอนหลังครับ
โอ้คิดว่ามันเป็นอาถรรพ์นะเขาได้หลายเพราะปกติบอกว่าสามช่อต้องแต่งแล้วตอนเนี้ย
อาถรรพ์เลยเหรอ
หมายถึงว่าสามช่อต้องได้แต่งแล้วแต่เนี้ยมันน่าจะเป็น10แล้วมั้ง
น่าจะเป็นโหลนะ
เขารับได้อีกครับเขาโอเคเขา happy แต่คือมันก็เป็นแบบกิมมิกอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับอย่างงานนี้ก็น้องก็ไม่ได้ได้หรอกแต่ว่าคนก็แบบอยากเล่นแกล้งน้องอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็เป็น signature ของพี่จันจิแล้วว่าเวลาจะไปงานแต่งไหนก็ต้องมีดอกไม้ติดไม้ติดมือ
ใช่ครับแล้วก็เขาแบบไม่รู้ครับดอกไม้ลอยไปหาเขาตลอด
โอ้มีแรงดึงดูดเหรอ
ไม่รู้มันลอยไปหาเขาตลอดครับ
ไม่ต้องกระโดดเซตอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหม
เอาไม่ต้องยืนอย่างนี้ก็เข้าเลย
เออ ดอกไม้วิ่งเข้าหา
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปแรกๆอ่ะที่พอมันเข้ามือเขาโอ้มีใจหวั่นด้วย มันต้องแต่งหรือว่าต้องยังไงมาหรือว่ายังไงตอนแรกๆที่เขาได้อ่ะ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับก็คือเราก็ happy อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็แบบสนุกอะไรเงี้ยน้องก็เป็นคนที่แบบไปงานเขาก็อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยน้องเขาก็เต็มที่บางทีการที่มารับดอกไม้เงี้ยบางคนเขาอายเขาเขินไม่ค่อยออกมากันอะไรเงี้ยแต่น้องก็จะแบบ
ไม่อายเหรอ
ไม่อายก็ไม่ได้คือไม่ใช่ว่าไม่อายแต่คืออยากให้งานสนุกครับอยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยอยากให้แบบคนเฮฮาสนุกกันอะไรเงี้ย เขาก็คงเอาก็รอมันแห้งคงจะต้องทิ้งมันนะครับพี่คงไม่ได้เก็บไปถึงสุดหรอกครับ
โอเคไปแต่ว่าที่ในไทยก็มีแล้วที่มิวนิกต่างประเทศก็มีคนเอาดอกไม้ ให้พี่จันจิเหมือนกันใช่ไหม ที่มิวนิก
ใช่ใช่จันจิ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นเรื่อง
เคยเดินมาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่จันจิเหมาะกับดอกไม้เขาเลยเอามาให้ตอนนั้น
ไม่ครับเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่มิวนิกครับแล้วเขาขายดอกไม้อยู่เขาก็เลยเอามาให้ครับครับ
อ่ะเขาจำนะเขาจำจันจิได้
เขาจำได้
เขาจำได้เขารู้จักน้องอ่ะเป็นแฟนคลับน้อง
อ่า
อ๋อ
ครับ
แล้วมีหึงหึงห่วงไหมคะ
ไม่เขาเป็นผู้หญิงนะจ๊ะที่เอามาให้
อ๋อเราไม่รู้ไงพี่
ใช่ใช่ ครับ
เพราะสวยๆต้องเหมาะกับอะไรงามๆใช่ไหมคะดอกไม้
ใช่จ้ะ
อืม
ก็ happy เขาน่ารักมาก
อืมทริปนั้นก็เป็นยังไงคะ happy ดีทริป
ที่หวานไหมคะที่หวาน
ทริปก็ happy มากครับผมก็แบบได้มีโอกาสเดินทางไปกับแม่กับครอบครัวอะไรเงี้ย
โอ้กับแม่ของเรา
ใช่
ทางพี่จันจิ
พ่อแม่ของผมครับ
กับทางพี่จันจิ
แล้วก็เดินจีไปด้วยครับก็ผมเป็นความฝันผมอยู่แล้วผมอยากไปเที่ยวมันอยากไปทัวร์ไปเที่ยวในที่ที่เราแบบที่ที่พ่อผมอยู่หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยมีโอกาสคราวนี้ก็ว่างก็เลยได้ไปครับ
อืมพี่จันจิสร้างตำนานอะไรไหมคะในนั้น
ไม่มีตำนานอะไรใช่ครับก็ happy เที่ยวกันด้วยดีครับ
อ่า
ฝากไปด้วยนะครับ Food Truck รักหมูเด้งอ่ะ
โอ้ย นี่แหละก็จะถามเลย
วันที่ 28 สิงหาคมนี้ครับจะเข้าโรงแล้วฮะก็ฝากคนไทยอย่าลืมอุดหนุนหนังไทยกันเยอะครับช่วงนี้ครับหนังไทยเข้าเยอะเลยโดยเฉพาะ Food Truck รักหมูเด้งนะจ๊ะ
เป็นหนังครอบครัวเหรอ
วันนี้พามาด้วยค่ะ
อันนี้หมูเด้ง
อันนี้ไม่ใช่หมู
อ้าวหมูเด้งเหรอจ๊ะไม่ใช่
อะไร น่าจำได้ไม่โอ้ถามจริงเราได้ค่าตัวไหมหรือว่าเราเล่นฟรีเพราะหลายคนรู้สึกว่าตั้งแต่เขาดิวเรามาจนเขาหลอกเราขายเสื้อจนทุกวันนี้เราเป็นพระเอกของเขาแล้วเราได้ค่าตัวไหมหรือว่ายังไงพูดเลย
เออ
เอาว่าเขาจ่ายจนผมทำให้เขาทุกอย่างเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
นี่
ใช่
จ่ายกว่าปกติเหรอ
ที่สุดก็คือเลี้ยงดูทุกอย่างพาไปกินข้าวทุกอย่างอะคือผู้กำกับผมแน่นอนจริงๆ
เฮ้ย
แต่ในมุมที่นำเสนอคือพาเราไปตากฝนตากแดดนู่นนี่นั่น
อันนั้นตอนถ่าย <laughs> ตอนถ่ายมันเลี่ยงไม่ได้ฮะ
อ่า อ่า
ครับไหว้ก็แล้วปักธูปก็แล้วแต่ฝนก็ยังมา
จริงๆผู้จัดการไอ้ผู้กำกับเขาดูแลเราดีไหม
เออ
ดีมากครับผู้กำกับแบบ ตั้งใจมากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฮะต้องไปให้กำลังใจทีมงานฟู้ดทรัครักหมูเด้งแล้วล่ะจ๊ะ
เออ
เออ
28 สิงหานะจ๊ะ
อืมเขาให้มาแล้วเขาจะเอากลับไหมล่ะเขาจะหลอกอะไรไหมล่ะ
คือเขาเอาไปเยอะแล้วด้วยแหละแล้ว
เขาต้องเคลียร์ตรงนี้บัญชีทรัพย์สินให้ละเอียดมันคือยังไง
ก็คือที่ผ่านมาอย่างเก้าอี้นวดหรือว่าไอ้ตุ๊กตาที่บ้านอะไรเงี้ยบางตัวก็ได้ฟรีแต่มาขายเพื่อนแสนกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเป็นผู้กำกับเขาก็ให้คืนเพื่อนเขา
อ๋อ
ครับผม
แต่ว่าเขาบวกล่วงหน้าก่อนที่
เขาได้เอาไปแล้วเขาก็เลยเอามาจ่ายตอนนี้
อ่า อ่าเขาเลย
ยังไม่ค่อยคืนเลย
เออ
ให้กำลังใจเขายังไงเพราะค่อนข้างเครียดมากเพราะฝนตกมันต้องยกกองมีค่าใช้จ่าย
อันนี้
ให้กำลังใจตลอดแล้วก็แบบคอยบอกเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็อีกอย่างมันเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยที่เขาแบบเต็มตัวอะไรนอกจากแดงพระโขนงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองเขา ก็อยู่ให้กำลังใจเขาตลอดครับไม่ว่าจะมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
จริงๆว่า
ผมเชื่อเหลือเกินว่าหนังเรื่องนี้มัน มีพลังงานที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นการแบบรวมตัวคนที่แบบรักหนังอะไรเงี้ยแล้วก็แจ็คก็เป็นคนที่รักหนังมากๆอยากทำหนังดีๆออกมาก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะถูกใจคนไทยแล้วก็อยากให้คนไปสนับสนุนกันเยอะๆครับโอ้โหกับพี่โชนก็ปีนี้ก็15ปีแล้วครับก็พูดไปก็ไวเหมือนกันครับ ก็รู้สึกก็ยังเป็นหนังที่แบบ มีแฟนคลับคิดถึงโออยู่ตลอดเลยครับโอไปไหนก็ยังมีคนเรียกโอพี่โชนยังแบบหนูเป็นน้องน้ำนะน้องน้ำไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เกิดทุกรุ่นเลยป่ะเกิดทุกเจน
มีน้องน้ำเกิดทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรา happy ครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเรื่องเนี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ